เซ็กซี่บาดใจ แต้วณฐพรจัดชุดลายดอกชมพูหวานปนแซบเสื้อคลุมก็ปิดไม่มิด เรียกได้ว่าชีวิตกำลังแฮปปี้สุดๆ ในทุกๆ ด้านไปเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานแต้วณฐพรเตมีรัก ที่ช่วงนี้นั้นจะเห็นเธอลงรูปไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ ทั้งกับเพื่อนและครอบครัว หรือแม้กระทั่งกับแฟนหนุ่มและบ่อยครั้งที่เราจะได้เห็นเธอมาในลุคเซ็กซี่เซ็กซี่บาดใจ ซึ่งล่าสุดแต้วก็ได้สาดความปั๊วอีกครั้ง ขณะที่ไปเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่กับครอบครัว ด้วยการโพสต์รูปสดใสที่ริมสระว่ายน้ำกับชุดบิกินี่สีชมพูพริ้งลายดอกไม้ที่ต้องบอกเลยว่าหุ่นสวยชวนมองมาก และถึงแม้แต้วจะใส่คลุมด้วยเสื้อคาร์ดิแกนไหมพรมสีขาว แต่ก็ไม่สามารถปกปิดความเซ็กซี่ของเธอได้เลยจริงๆ เพราะช็อตนี้ทำเอาหลายคนเป็นต้องตาลาย เพราะไม่รู้จะโฟกัสความน่ารักของชุด หรือโฟกัสที่จุดไหนดี แต่ที่ต้องโฟกัสแน่ ๆ เลยก็คือคอมเมนต์จากแฟน ๆ ที่เข้ามาชื่นชมในความเผ็ดเปรี้ยวอมหวานของเธอ พร้อมกดไลค์รัวๆแบบ non-stop กันเลยทีเดียว